ครับสวัสดีครับเพื่อนวันนี้ผม WutJC บูรพาครับวันนี้พาเพื่อนๆมาชมทุเรียนแปลงใหญ่สวนน้าของน้องสาวผมนะก็อยู่ที่ชำรากก็จะมาพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งแนวอยู่ริมเขาบรรทัด ตรงนี้ที่ว่าเขาขอเรื่องทุเรียน GI หมอนทอง GI แนวเขาบรรทัดแล้วนะฮะเดี๋ยวแต่ว่าไม่รู้จะได้เมื่อไหร่อันนี้ที่ผมไปประชุมแล้วก็ได้ข้อมูลมาฮะอย่างเกาะช้างนี่ได้เรื่องทุเรียน GI ที่เกาะช้างแล้วเป็นชะนีเกาะช้างแค่รอประกาศ 90 วัน ก็จะได้ใบออกมาแล้วฮะเกาะช้าง จังหวัดตราดจะขอ GI อยู่หลายอย่างแล้วตอนนี้ฮะเห็นก็มีเรื่องกาแฟที่ อะไรอะกาแฟที่ เขาเรียกอะไรนะรวมอยู่จำไม่ได้ไปทางบ่อไร่ <laughs> หนองบอนกาแฟหนองบอนทีนี้ขอ GI อยู่ไม่รู้จะได้หรือเปล่าแต่ตอนนี้ไอตัว GI ของชะนีเกาะช้างได้แล้วแล้วก็กำลังขอ GI เกี่ยวกับหมอนทองแนวเขาบรรทัด ของเกาะช้างเอ้ยของจังหวัดตราดนี่ฮะอันนี้พาเพื่อนมาดูแนวทางที่เขาปลูกริมเขา เป็นทุเรียนหมอนทองริมเขา บรรทัดแล้วก็เป็นทุเรียนอายุก็ถือว่าโอเคแล้วแล้วก็เป็นพื้นที่ที่น้ำนี่ไหลตลอดเลยแต่เขาจะปั้นโคกแล้วก็มีหินมีอะไรฮะเดี๋ยวให้ดูเป็นแนวศึกษาแล้วก็ปลูกระยะแบบ นึกอยากใส่ก็ใส่ <laughs> สับวางใส่กัน4เมตรมี6เมตรมี เดี๋ยวให้เพื่อนดูนะฮะว่าต้นมันจะเป็นยังไงแต่ก็ยังมีผลผลิตได้แล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่ว่ามีพื้นที่น้อยแต่ปลูกแบบสับวางกัน ได้อยู่ฮะตรงนี้แต่ว่าอาจจะไว้ต่อต้นมันอาจจะได้น้อยเพราะว่าพุ่มมันไม่ได้ใหญ่ฮะเดี๋ยวให้เพื่อนชมนะครับ มากลับกล้องฮะให้เพื่อนชมนะฮะอันนี้เป็นพื้นที่หมอนทองที่อยู่แนวเขาบรรทัดนี่ฮะข้างบนนู่นเป็นแนวเขาบรรทัดแล้วก็มีรางน้ำนี่แนวเขาบรรทัด แล้วก็จะเป็นมีหินมีกรวด มีหินมีทรายๆอย่างเงี้ยฮะหินก้อนใหญ่ๆอันนี้หินเลย เป็นหินแล้วก็เขาก็ยังปั้นโคกอยู่ปั้นโคกแล้วก็เป็นทุเรียนที่ปลูกถี่กันมากเลยถี่กันมากเลยเนี่ยได้ดู แนวผมนับก้าวอยู่ประมาณ4เมตรเนี่ย4เมตรนี่ฮะ4เมตรพุ่มอยู่ประมาณนี้ พุ่มจะไม่ได้ใหญ่มากมันจะไม่กลางพุ่มมากเพราะว่า พุ่มเขาอย่างเงี้ยชนกันเลย 3-4 ต้นชนกันเลยเนี่ย ชนกันหมดเลยแต่ให้ดู อะไรอย่างหนึ่งว่าทำไมทุเรียนท็อปยังไม่ค่อยมี <laughs> ผมก็คือมันก็อาจจะ ยังไงอะไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเนี่ยโคกมันช่วยได้ ผมว่าแนวการทำโคกอย่างเงี้ย ช่วยได้เห็นไหมรากลอยเนี่ยเราจะไม่กบเราจะปล่อยให้รากได้อากาศเนี่ยรากลอยตะไคร่จับมอสจับเขียวในหินฮะโคนต้นก็ตะไคร่ อย่างนี้เขียวปึ๊ดเลยนะฮะตะไคร่เขียวปึ๊ดเลยแต่ทุเรียนโอเคอยู่ไม่ป่วยแล้วก็ น้ำผ่ากลางต้นทุเรียนต้นนี้เลยนี่เป็นตาน้ำขึ้นมาเลย นี่ฮะ เนี่ยตาน้ำไหลอย่างนี้เลย ใสมากเลยน้ำสามารถกินได้น้ำมันมาจากบนเขา นี่เนี่ยไหลมาอย่างนี้เลยครับ อันนี้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆดูเป็นแนวศึกษาฮะว่าการทำโคกมันช่วยได้ไหมตรงนี้ที่ผมมองเนี่ยฮะน้ำไหลกลางโคนเลยเนี่ยแล้วโคกอยู่บนหินอย่างเงี้ยฮะทุเรียนอยู่ได้เพราะว่ามันมีข้างบนละรากทุเรียนไม่ได้ลงลึกถึงรากแก้วลงลึกอ่ะที่เราคิดว่ารากแก้วลงลึกแล้วยอดแห้ง เจอน้ำเนี่ย แล้ว มันขดมันอะไรเนี่ยมันก็อาจจะมีส่วนในช่วงการตัดรากอะไรเงี้ยอาจจะเจอได้แต่ถ้าเขายึดเหนี่ยวแล้วรากหากินเขาเยอะแล้วเขาอยู่ข้างบนแล้วได้อากาศแล้วเนี่ยไม่มีปัญหาแล้วเพราะทุเรียนรากแก้วจะลงไม่ลึกต้นใหญ่ๆฮะแต่ว่ารากหากินเนี่ยมันจะเกาะเลยเป็นหมวกเกาะเลย เนี่ยเกาะรอบเลย ทำให้รากอยู่ ทำให้รากได้อากาศแล้วก็อยู่กับสภาพที่ฝนตกชุกได้ถึงบนเขา มีตาน้ำไหลอย่างนี้ มีตาน้ำไหลอย่างนี้นี่ จากโคนทุเรียนเนี่ยไปเนี่ยก็ลงไปโคนนู้นโคนนี้ไปหมดเลยเนี่ยฮะ ก็ยังอยู่ได้นะแล้วก็พื้นที่ ของเขาก็ถือว่า โอ้ นี่ฮะมีรางน้ำตลอดเลย วันนี้พามาชมในแนวอีกหนึ่งแนว นะฮะก็เป็นการปั้นโคก ยอมๆนี่ฮะ แล้วก็เป็นทุเรียน ที่ปลูกระยะมีถี่มีห่างมี ตามแต่สภาพที่เขาอยู่ได้อันไหนตายก็ปลูกใหม่ ก็คือสับกันไปเรื่อยฮะตรงนี้ฮะ แต่มันมีผลผลิตนะเดี๋ยวผมให้ดูนะทุเรียนช่วงวันนี้ วันที่26 กันยาปี 2563 แต่ทุเรียนนี้คือโฉบสารโฉบสาร ก็มีออกดอกแล้วแต่ถามว่าออกดอกก็ไม่ได้ดีมาก เพราะว่า มันก็หลายๆอย่างขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยการสะสมอาหาร นี่ถี่มากเลยเนี่ยถี่มากเลย นี่ดู นี่พาเพื่อนดูแนวทุเรียนหมอนทองเขาบรรทัด นี่ฮะก็เป็นอีกหนึ่งสวน นี่ฮะเขาก็ยังมีลูกอยู่ เดี๋ยวผมให้ดูลูก นี่ฮะก็เห็นว่ามีหล่นไปแล้วนี่เหลือ2ลูก แล้วก็มีทุเรียนที่ออกดอกด้วยอ่ะ อันนี้เป็นแปลงใหม่ของเขาที่ปลูก ระยะ10 เมตรแล้วก็สับวาง เป็นต้นเล็กอีก4 เมตรเอ้ย5 เมตรสับวางกลาง เห็นน้องหมูบอกเนี่ย ก็เป็นอีกหนึ่งแปลง ที่อยู่โซนนี้จะเป็นทุเรียน หมอนทองปลูกใหม่แล้วก็ต้นเก่าด้วยเยอะแยะมากเลยแล้วก็จะมีดอกแล้วก็มี เดี๋ยวให้ดูนะช่วงวันนี้ของ สวนทุเรียนที่ตราดก็มีทุเรียนมีดอกแล้ว แล้วก็เป็นพื้นที่ที่อยู่ตีนเขา น้ำจะชุ่มตลอด นี่ทุเรียนก็ออกดอกแล้วเนี่ย อันนี้หมอนทองนะที่ออกหมอนทองออกแล้วแต่เป็นทุเรียนที่โฉบสารเหมือนกัน ฮะข้างบนก็ยังออกไม่เยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวผมเดินให้ดู ต้นไหนเมื่อกี้เจออยู่ เยอะอยู่เหมือนกัน นะ เนี่ย โซนนี้ฮะที่ออกดอกแล้ว นี่ก็พาเพื่อนๆมาชมด้วยฮะ เดินไปเดินมาหลง ทุเรียนมันปลูกเยอะที ติดกันเยอะมาก <laughs> นู่นต้นนี้ นี่ต้นนี้ก็ออกแล้วฮะ แต่ว่าที่ออกก่อนเนี่ยแสดงต้นมันจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ ก็ออกเป็นช่อแล้วเหมือนกันเนี่ยเป็นมะเขือพวงเล็กแล้วนี่ฮะ ก็มีหลายต้นอยู่ที่ออกสองหนึ่งต้น เมื่อกี้ต้นไหนที่ออกอยู่ มีลูกต้นนู้นนะแล้วก็ ก็มีหลายต้นอยู่นี่ฮะนี่ต้นนี้ก็ออก นี่แต่ว่ามันออกไม่เสมอ ฮะออกไม่เสมอออกเป็นบางกิ่ง นี่บางสวนก็ออกดีอยู่ที่เขาทำสะสมอาหารดีๆก็จะออกดีฮะ แต่อันนี้เป็นทุเรียนแนวริมเขานี่ฮะต้นนี้ออกบนยอดเยอะอยู่นี่ฮะ อันนี้ออกบนยอดแล้วก็
เนี่ยจะเป็นลูกแล้วเนี่ย
อ๋อ <laughs> มีที่ว่าเป็นลูกบ้าง <laughs> เนี่ยแต่ว่ามันไม่ค่อยสมบูรณ์ฮะ ก็มีออกอยู่ฮะก็โฉบสารมาช่วงนึงแล้ว แต่ทีนี้ว่ามันขึ้นกับสภาพอากาศกับการสะสมอาหารมันเลยออกไม่ทั้งแปลงนี่ฮะ แต่ว่าระยะนี่ผมโหถี่มากเลย4 เมตร <laughs> 4 เมตรฝ่า4 เมตร 50นี่อันไหนตายก็แซมใหม่เขาปลูกกันตาย <laughs> แต่ดูพุ่มอ่ะมันติดกันอย่างนี้เลย นี่ฮะติดปุ๊บอย่างนี้เลยนี่ครับ มันจะชนกันพอมันชนกันเนี่ยมันก็มีโอกาสทิ้งกิ่ง มันจะค่อยๆทิ้งไปเรื่อยๆแล้วทุเรียนมันจะหนีดีดสูงไปเรื่อย เนี่ยมันจะทิ้งอยู่เนี่ยช่วงนี้ก็จะแลโปร่งๆโล่งๆเลยกิ่งที่มาทางต้นนี้ฮะเหมือนกัน พอไอ้กิ่งที่มาทางต้นนี้มันก็จะไม่ค่อยมีเหมือนกันทีนี้มันก็จะดีดสูงขึ้นไปอีกมันจะเอาไปออกข้างๆทางนู้นแทน แต่ก็คือยังมีผลผลิตได้ แล้วก็อีกอย่างเรา ถ้าเราแต่งกิ่งอ่ะผมว่ามันก็พออยู่ได้นะในแนวทางที่ปลูกกันทีๆ เนี่ย อันนี้เป็นชุดโคกที่เขาปลูก ใหม่ อันไหนที่ตายแล้วทำโคกใหม่สูงสูงมาก <laughs> เนี่ยสูงมากเลย เนี่ยมันโคกสูงมากเลยเนี่ย โอ้ต้นเล็กต้นน้อยก็ออกแต่ว่าไอ้ที่ออกนี่มันไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่ เนี่ยออกเฉลี่ยเนาะแถวนี้น่าจะออกหมด 3-4 ต้นนี่ฮะ เนี่ย เป็นแนวทางให้เพื่อนศึกษาแล้วก็เอาไปลองปรับ ในพื้นที่ของเราว่าเราชอบแบบไหน เราก็ลองทำดูฮะในแนวระยะที่ ความถี่ประมาณเนี้ยมันก็ถือว่าถี่แต่ว่าการจัดการกิ่งนี่แหละ มันต้องอยู่ที่เรา จะ control เพราะไม่งั้นอนาคตมันก็จะสูงทุเรียนนี่ก็ประมาณ10 กว่าปีแล้วเหมือนกันนะ แต่ว่ามันก็ยังพออยู่ได้ แต่ต้นไหนที่สู้ไม่ได้เขาก็จะเล็กเลย อย่างเงี้ยตรงกลางเนี่ยเล็กเลยกิ่งก็จะไม่ค่อยมี เลยจะขึ้นไปอยู่บนยอดไปหาแสง อันไหนที่ได้แสงเขาก็จะได้อยู่ เนี่ย นี่ก็เป็น แนวทางให้เพื่อนค่อยๆลองศึกษาดูนะ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในช่องผมก็มีหลากหลายนะก็อย่างที่บอกผมจะทำไปแบบจับฉายให้เพื่อนเห็นแล้วว่ามันจะมี แนว ปลูกแบบเชิงพาณิชย์ แบบแนวเป็นแถวเป็นแนวสวย แล้วก็ปลูกแบบเชิง คนสมัยเก่าหรือว่าก็ยุคมันเหมือนว่าคนร่วมสมัยนะเขาก็จะปลูกความคิดเขาอาจจะ เหมือนว่าเฮ้ยการตายก็ปลูกสลับไปเลยให้มันถี่ไปเลยอันไหนตายมันก็ยังอยู่ หรือว่าตายแล้วก็แซมใหม่ปลูกใหม่อะไรตรงนี้ฮะก็ หรือว่าพื้นที่น้อยเขาอยากได้ต้นเยอะเขาก็จะปลูกให้มันถี่ แค่นั้นเองฮะก็เป็นแนวทางให้เพื่อนค่อยๆปรับดู แล้วก็ศึกษาดูในช่องผมมันก็มีหลากหลายนี่ฮะ อันนี้เป็นทุเรียนหมอนทองแนวเขาบรรทัดนะฮะเป็น อีกหนึ่งตัวที่ขอ GI ของจังหวัดตราดอยู่ ก็ต้องรอดูว่าจะได้ไหมตรงนี้ฮะ ครับไง ก็ฝากไว้หนึ่งคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามฮะอันนี้ก็มาพาเพื่อนๆมาชมอีกหนึ่งแปลงฮะเป็นแปลงที่ เขาปลูกแบบแนวธรรมชาติธรรมชาตินี่ฮะ แต่ว่าก็มีลูกแล้วอย่างนี้ <laughs> มันก็หลายรุ่นนะเพราะว่ามันเขาไม่ได้เน้นแบบ เชิงพาณิชย์แบบทำให้ลูกแบบมันออกเสมอกันทั้งแปลงตรงนั้นแค่นั้นเองก็ เดี๋ยวมันจะมีรุ่นที่จะออกแบบ ใกล้รุ่นธรรมชาติเนี่ยจะออกเยอะรุ่นนั้นรุ่นนี้ก็จะเอาไว้แบบกระเด็นกระเด็นนะมันก็มีบ้างนั่นเองฮะก็ฝากไว้หนึ่งคลิปนะครับครับสวัสดีครับ